วันนี้เราจะมา ดูที่กักดักกุ้งนะคะ อันนี้เราใส่ไว้ประมาณ 3-4 ชั่วโมงแล้ว <laughs> ตั้งแต่ตอนบ่าย ให้เด็กๆยก อ้าวลองได้ไหม
โอ้
เอาขึ้นมาเอาขึ้นมาสิ เอาขึ้นมา
อันพูนเดนะ
เดี๋ยวอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
อันนู้นล่ะ
เอานี้ก่อนไปเก็บก่อน เก็บใส่คุทางไป
ลุยเทพเจ้าปะ
ที่ดักกุ้งแต่ว่าได้แต่ปลานะคะ <laughs> ไหนล่ะกุ้ง
กุ้งไม่เห็นมีเลย
เอาใส่ไหนใส่ถังดำไป
ทางดำดำดำทางดำดำดำ
นี่ถังดำ ไม่รู้จักถังดำนี่ตั้งโอมาวางมาวาง
ทางดำไอ้หนู ไหนกุ้งอ่ะ
นี่มาวางวางก่อน วางไว้
ชิมจุก
ใส่
ปะเป๊ ยกกุ้ง
มีอะไรบ้าง
ปูเหี่ยว
มาดูสิ
ต้องเอาปูออกก่อนนะซู
มีปลา มีกุ้ง อู้ส่วนใหญ่ได้ปลาซิว ปลาซิวจ้า
กุ้งทาง
ไหนล่ะกุ้งนะ
นี่
เราจะได้
ไซส์เด็ดๆเลย
กุ้งไป ก้อยไหมปลากระดี
ปกดี
เอาเป็นบ่เอาเป็นบ่
ปลากระดีดีนะอย่าทำแรงนะลูก ที่ดักมันจะพังก่อน
เอาอันนี้เอาก่อนนะเอาห้ามก่อน
ให้ตาทำให้ ปล่อยให้ตาเก็บให้ตาเก็บเอง เห็นแบบนี้ เสร็จปุ๊บมีซิปนี่มีซิป เขาเอาตรงซิป แล้วก็รูดแล้วก็ มาจ้า นี่ค่ะ
อันนี้คันลูกพี่อันนี้คันน้อง
อยาก
เดี๋ยวคันลูกพี่เด้
เดี๋ยว
ของแทนะลูกพี่แทนอยู่เด้
คันว่าจัน
มีปูด้วยจ้า
ฮะ
ไอ้นะคัน ไอ้ป้างนะคัน
อันนี้ที่ดักกุ้งมีจักรู 6 รู
เราสปินนี่นะ มันไม่ค่อยจัน
6 รู100 บาท ซื้อมา100 บาทจ้ะ
รอยกอันนู้นก่อนเด้อไอ้นะ
ที่ดักกุ้งค่ะ
ยกไป
เดี๋ยวมาดูอีกอันนึงเดี๋ยวให้พี่ทีมดึงก่อน เอายกขึ้น เดี๋ยวโอ้
กบกบกบ
ยกมาอีก เข้ามา เข้ามา เข้ามาเข้ามาต้องบก
กบกบ
อันนี้รู้สึกจะหนัก โอ้จับ
กบกบกบ
ไป นี่ พูดไปจ้า
อ๋อล้างกบครับพี่น้อง
อันนี้มีแค่4รูแต่ว่า ดูปริมาณที่ได้จ้า
มันจะเอานะ
เยอะกว่า6รู
เนี่ยมันก็นี่กะมึง กบนะ
เราก็รูดซิปนี้
เยอะ
ได้เยอะจ้าเอากำ แต่ว่ามีกุ้งบ่ล่ะ
ก็มีไล่
มีแต่ปลาซิว พ่อเอียงเอียงเด้อ ไปปิ้งปลากระดีกิน
ปล่อย ปล่อย
กำลังกบไปนะ
เขียด
ใจคนจับได้อยู่เนี่ย
เขียด
เก็ดเขียวนะ
เขียด
คนจับได้อยู่นี่
เขียดเขียว
มันยังไม่ตาย
บ่ตายบ่ตาย โอ้
ไอ้นางปล่อยปะ
ไปเลยไปเลย
ไอ้นาง
เออไปไป บ่เอาไปปิ้งนะ เฮ้
ไปนาง
นี่ผลผลิตเขา
ไปรถเลยหินไม่ค่อยอย่างนี้ให้
โอ้กูก็มี
ไหนล่ะที่ดักกุ้งมีแต่ปลาซิว
ปลาซิวปลาหน่อยปลาใหญ่
กุ้งก็ติดอยู่นิดหน่อยจ้ะ โอเคถือว่า คุ้มไหมคะ ซื้อที่ดักมา เป็นแบบนี้ โอเค เราเอามาใส่ตรง บ่อสระ
โลปลาเนี่ยปล่อยเนี่ย
ใส่ไว้ข้ามวันก็ได้นะคะ
ปลาสลิด
แล้วค่อยมายกเอา นี่สระบ้านเรา เอากุ้งฝอยมาปล่อย โอเค คลิปนี้พอแค่นี้นะคะ สวัสดีจ้า